วัดตรงนี้ออกมานี่เก็บคอก่อน เก็บคอ1เซนเก็บวงแขน3เซนก็จะได้เกล็ดนี้ออกมา อย่างที่ครูบอก ถ้าใครอยากให้ตรงเนี้ย มันจ้ำๆก็ตัดออกและแทรกไป3เซนแต่ไม่ต้องให้ขาดนะ มันจะติดกัน แต่ว่าคนที่ชอบแบบว่าใส่หลวมๆสบายๆน่ะตัดได้แล้วก็แทรกเพิ่มอีก3เซนแต่ถ้าขี้เกียจก็เอาแค่นี้สวยแล้วนะคราวนี้ด้านหน้าคือจากจุดนี้จุดสะโพกล่าง
ครูคะเมื่อกี้ครูบอกเพิ่ม3 เซนตรงไหนนะคะ
ตัดเอวออกแล้วก็แทรก3เซนทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราชอบแบบนั้นอ่ะเราแทรกตั้งแต่ยาวหน้าบวกเนี่ยเราบวกไป4เราบวกไป4แต่ถ้าเราขี้เกียจเราอยากสร้างตามครูแล้วเราไปแทรกทีหลังก็ได้ไม่ผิด
อันนั้นก็คือปิดเกล็ดคอเกล็ดบ่าแล้วก็เปิดข้างนมเหรอครู
เราก็เปิดเพิ่มเปิดเกล็ดเพิ่มให้มันสวยๆ
อ๋อมันไม่ได้ยับอะไรเลย
ปากกาแดงๆอ่ะอันนี้วัดออกมาอันนี้คือสะโพกเรานะเส้นสะโพกเรานะ อันนี้นะคะจากเส้นเอวดูนะจากเส้นเอวนะวัดออกมา10เซน อันนี้วัดออกมา 1.5 อันนี้วัดออกมา 1.5 อันนี้ก็คือเหมือนกับคอปกในตัวที่เราเคยสร้างเป็นประจำนะคะ
ไม่รู้อะเห็นแม่เขามีเสื้อไม้แบบอยู่แต่เขาก็ส่งต่อให้เด็กฟิลิปปินส์
อันนี้ 10 เซน ความกว้าง6เซน
ส่งให้ครูต่างประเทศครูฟิลิปปินส์
อันนี้นะออกมาก่อน10เซนแล้วก็ความกว้างตรงนี้6เซน ตรงนี้โค้งนิดๆโค้งนิดๆนะอาจจะใช้ไม้ นกแก้วอยู่ไหนลูก ยืมหน่อย ใช้ไม้นกแก้วโค้งไม่ต้องโค้งโค้งมากนะโค้งแบบนิดเดียวอย่างเงี้ยโค้ง นะส่วนอันนี้ ลากเส้นจากแนวพับปกอันนี้คือแนวพับปกอันนี้ 1.5 1.5 ลากจุดนี้มาถึงจุดนี้
มันก็ไม่เชิงว่าเก๋อะไรมา
อ่ะ คราวนี้พอเสร็จตรงนี้วัดออกมาขึ้นมาเท่ากับคอหลัง อันนี้คือ 1.5 อันนี้คือ 0.5
ใช่
แล้วก็โค้งคอหลังวัดคอหลังให้ได้กี่เซนสมมติว่าได้898วัดได้999ขีดเส้นมา3เซน โค้ง
ถูกต้อง
แล้วก็วัดคอหลังอีกทีหนึ่งอันนี้ยาวแค่ 5-6 เซนก็พอ อันนี้เราลองวาดคอที่เราชอบก่อน ว่าเราชอบแบบไหน ด้านข้างวัดออกมา3เซนนะ3เซน อาจจะถ้าใครไม่ชอบหลวมไม่ต้องเพิ่มนะถ้าใครชอบหลวมก็วัดออกมาอีก3เซน แล้วก็ตีตรงนี้ก็3ตรงนี้ก็3ไล่ลงมานะถ้าเราชอบให้มันกว้างก็เพิ่ม3ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเพิ่ม เนี่ยถ้าใครชอบแบบหลวมอีกนิดนึงได้ตั้งแต่1ถึง3เซนนะเลือกเอา1ถึง3เซน แล้วแต่ชอบนะถ้าคนตัวใหญ่ๆแล้วชอบแบบสไตล์หลวมๆโค้งๆก็3เซนถ้าเราไม่ชอบก็1เซนก็ได้หรือไม่เอาออกก็ได้เอาที่สบายใจนะ อ่ะ ถ้าเอาออกก็ต้องออกทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง อ่ะคราวนี้เสร็จพับเส้นนี้กดรอยออกมา กดรอยตรงนี้ออกมาแล้วก็ทำปก แต่เดี๋ยวมาให้ครูดูก่อนนะครูจะเช็คปกให้ก่อน อันนี้แทรก1เซนอันนี้แทรก 0.5 คราวนี้ตรงนี้พอเราออกมา10ตรงนี้เราก็จะต้องป้ายออกมาอีกนิดนึงให้เท่ากับตรงช่วงเอวเราตรงนี้นะ สมมติว่านี่เราวัดออกมา10แล้วตรงนี้นะคะให้เราวัดจากช่วงนี้ถึงช่วงนี้ว่าได้กี่เซนเนี่ยช่วงนี้ถึงช่วงนี้ สมมุติว่าช่วงนี้ถึงช่วงนี้เราได้7เซนเราก็ออกมาอีก7เซน แต่ต้องทำตรงนี้เสร็จก่อนออกมา10เซนแล้วก็6เซนตรงนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยต่อสายนี้ออกไปสายนี้ที่เราต่อเนี่ยจะเท่ากับตรงนี้สมมติถ้าตรงนี้เราวัดได้6ตรงนี้เราก็เอาออกไป6ถ้าตรงนี้เราวัดได้7เราก็ออกไป7ตรงนี้ก็จะมาปิดพอดีกับตรงนี้ พอดีกับตรงนี้ อย่าลืมเส้นนี้ด้วยมันต้องมีแนวป้ายปิดซิป อันนี้เราเรียกว่าแนวป้ายปิดซิปต้องทำตรงนี้ด้วยนะ ไอ้ความคับหลวมนี่ขึ้นอยู่กับเราถ้าเราชอบแบบว่าเป็นเข้ารูปร่างสวยงามเราก็ไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าเราเกิดเราแบบอุ้ยไม่เอาเข้ารูปมากเรากลัวใส่แล้วไม่สวยเราก็เอาออกแต่เอาออกไม่เกิน3เซนนะ ถ้าอย่างสมมติปลาจะเอาใช่ไหมปลาก็เซนพอเซนหรือเซนครึ่ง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 ให้หมด แล้วก็ตีออกไปนะ อย่างกบก็เซนเดียวพอเซนเซนเซน อย่างไอเนี่ยก็เอาไปเลย3เซน3 3 3จะได้สวย แล้วก็ตัดออกมา อ่ะคราวนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องให้ครูเช็คก่อน ตรงนี้ให้ครูเช็คแค่นั้นแหละ คราวนี้เกล็ดเนี่ยจะเย็บตรงนี้นะถ้าจะเย็บตรงนี้ก็7เซนพอ ตรงนี้ไม่ต้องเย็บจับเป็นจีบก็ได้นะคะจับเป็นจีบพับจีบอย่างเงี้ยพับจีบน่ารักน่ารักแล้วก็รีดเอาอาจจะเย็บแค่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้เนี่ยพับเย็บแค่นี้ตรงนี้ปล่อยมันตรงนี้ปล่อยมันก็น่ารัก แต่ชิ้นหลังเราเย็บไปเลยชิ้นหลังเย็บไปเลยมันจะได้น่ารัก อ่ะแบบนี้อ่ะทำเลย เสร็จแล้วง่ายมาก คือถ้าได้โครงสร้างมันนะก็จะง่าย ไอ้ตัวเข็มขัดเนี้ย สมมุติว่าข้างหน้าเนี่ยเราได้6ใช่ไหม ไอ้ข้างหลังเนี่ยเราก็ทำไป6เหมือนกัน แล้วมาผูก ชิ้นเนี้ยมันจะผูก คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอวต่ำลงมา สมมุตินะ ถ้าเราเอวต่ำลงมาใช่ไหม ครูแนะนำว่าเส้นนี้ให้เราอยู่บนนี้ สมมุติว่ามัน6ใช่ไหม ก็อย่างละ3 3อย่างนี้ได้ เส้นนี้ก็ขยับขึ้นมา นี่เป็นอย่างนี้ ให้มันอยู่ตรงกลาง อย่างนี้สวยกว่า แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เพิ่มไป3 เราเพิ่มเหมือนครูเซนหนึ่งใช่ไหม เราใช้เส้นตรงเอวได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ดูเอวสูง ดูตัวสูงใช่ไหม สมมุติว่าอันนี้6เซนจากเส้นเอวเราเนี่ยก็วัดขึ้นไป3 ลงมา3 แล้วตรงนี้ค่อยต่อออกไป อย่างนี้ก็ได้ มันจะได้ดูสูง อ่ะ อันนี้ต้องเลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนนะ ทำได้อย่างนี้คือจะดูขายาว ถ้าเส้นนี้ก็ได้ เอาที่ชอบ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะ ถ้าตรงนี้เอาขึ้น 3 ลง 3 อีนี่ก็เหมือนกันนะ ก็ต้องขึ้น3 ลง 3 เหมือนกันนะ เพราะมันเป็นเส้นยาวต่อกัน เส้นขอบเอวเนี่ยมันยาวต่อกันนะ อันนี้ต้องเลือกด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้มันก็จะยาวต่อกัน ถ้าสมมติว่าหนูใช้นี่3อันนี้3นี่มันก็จะ3กับ3แต่ถ้าเราใช้เส้นเอวเลยแล้ววัดลงมา อันนี้ก็ต้องเส้นเอวแล้ววัดลงมา อ่ะมันต่างกันนะ เอาเลยลุย แต่แนะนำว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะ คนไทยจะตัวเตี้ย ครึ่งครึ่งอ่ะดี ขึ้นไป3ลงมา3แต่ถ้าเกิดเราบอกอุ้ยรู้สึกว่าอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวมันจะเหมือนเด็กเอ๋อเนาะ เราก็ขึ้นไป2ลงมา4อย่างนี้ก็ได้ ไม่ได้ ปรับได้ นะ